สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ SaranRomCoinChannel นะครับ YouTube นะครับ ซื้อขายเหรียญหลักๆก็คือรับซื้อเหรียญนั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้รายการเหรียญหลักๆนะครับ ก็ดูเป็นดูแค่ตัวรายการนะครับ แล้วก็ส่วนราคาจะปรับขึ้นหมดแล้วนะครับ สนใจสอบถามนะครับ รายละเอียดการรับซื้อนะครับ ติดต่อมาได้ที่ line ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อช่องทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ แล้วก็ส่งรูปเหรียญมาสอบถามราคานะครับ ผมจะทยอยตอบกลับไลน์ทุกๆท่านนะครับ อาจจะตอบกลับช่วงดึกๆของทุกวันนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่มีเหรียญตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ ก็คือเหรียญเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านส่งรูปเหรียญมาสอบถามนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้จะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ขออธิบายด้วยคลิปจะเข้าใจมากกว่าที่ผมพิมพ์ตอบไลน์ ท่านเหล่านั้นไปนะครับ นี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ห้าบาทนะครับ ด้านหน้า ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ข้อความประเทศไทยนะครับ แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะครับ ประเทศไทย แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็น ตาสัญลักษณ์ภปรนะครับ ห้าบาทนะครับ พระชนมันพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษานะครับ ห้าธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ ราคาซื้อขายในกลุ่มซื้อขายสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เต็มที่เลยไม่เกินเหรียญละสามสิบบาทนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆส่งมาให้ผมส่วนใหญ่จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปแจ้งไปแล้วนะครับว่า รุ่นนี้ ผมไม่ได้รับซื้อ แต่ผมจะซื้อ ในอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบพิเศษ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างเหรียญให้ดูนะครับ แบบที่ผมรับซื้อคือแบบไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ วางไว้ด้านนี้นะครับ วางไว้ด้านนี้ดีกว่า อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ แล้วเหรียญนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อ <coughs> อันนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ ผมรับซื้อนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จริงๆนะครับ ลองมาดูกันครับ เบื้องต้น ทดสอบ ความแตกต่างก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นแม่พิมพ์ด้านหลังตัวเดียวกันนะครับส่วนด้านหน้า นี่นะครับจุดแตกต่างจะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ลองลองสังเกตดูนะครับสักสิบวินะครับ ให้เวลาสิบวินะครับผมจะบรรยายต่อนะครับ นี่นะครับ จุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือจุด ประเทศไทย แต่เหรียญนี้ที่ผมรับซื้อ ตัวอักษรสยามมินนะครับ บางท่านไม่รู้จริงๆนะครับย้ำนะครับผมขอย้ำนะครับผมไม่ได้มาทำคลิป ซ้ำๆนะครับไม่มีคลิป ไม่ใช่ว่าไม่มีคลิปอะไรจะทำแล้วก็มาทำคลิปซ้ำๆนะครับ หลายๆท่านไม่รู้จริงๆนะครับผมมีความจำเป็น จะถ่ายทอดให้กับท่านเหล่านั้นได้รับรู้นะครับมี หลายๆท่านที่เพิ่งมาติดตามมีความสนใจในเรื่องเหรียญไม่รู้จริงๆนะครับ นี่นะครับ ประเทศไทยผมไม่ได้รับซื้อ ผมจะรับซื้อ สยามมินไม่ชัดเดี๋ยวผมขอวางแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้แตกต่างชัดเจนนะครับ ด้านหลังเหมือนกัน ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับเรามาสังเกตด้านหน้านะครับเพื่อนๆ สังเกตแค่จุดเดียวเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยกับสยามมินนะครับผมรับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าสวยๆผมซื้อ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ เพราะว่าราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะไปขายอีกทีนึงนะครับ ย้ำนะครับถ้าสวยๆผมซื้อได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สยามมินตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับดูแค่จุดนี้นะครับ นะครับ ด้านหน้าสยามมิน ด้านหลังพปลนะครับถ้า ด้านหน้าสยามมิน แต่ว่าด้านหลังเป็นครุฑเฉียงนะครับปีสองสิบหรือสองสองอ่าอันนั้นก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ ต้องเป็นพปลแล้วก็ ตัวนี้ด้านหน้าสยามมินตัวนี้ชัดเจนนะครับผมอธิบายค่อนข้างจะน่าจะไม่เข้าใจน่าจะไม่ซับซ้อนน่าจะเข้าใจง่ายนะครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้จริงๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วไม่รู้ก็ แนะนำให้ดูใหม่อีกรอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สยามมินกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยไม่ได้รับซื้อรับซื้อสยามมินโอเคเหรียญนี้จบไปนะครับแล้วก็ เหรียญรุ่นเนี้ยผ้าพักแบบเนี้ยผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเป็นเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับตัวเนี้ยนี่นะครับหลายๆท่านก็ทักมา รับซื้อไหมรับซื้อไหมนะครับผมเคยทำคลิปออกไปนะครับถ้าเป็นแบบปกติธรรมดาผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมจะรับซื้อแบบที่เป็น Error Coin แบบนี้ปั๊มเคลื่อนนะครับ เหรียญตัวเปล่าหลุดมานอกแม่พิมพ์แบบเนี้ยแล้วปั๊มติดแค่ แค่เนี้ยนะครับ ถ้ามีประมาณนี้ก็ลองส่งรูป มามาดูได้นะครับ ผมต้องพิจารณาลักษณะการปั๊มเคลื่อนด้วยนะครับว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับก็เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับถ้าเป็นเป็นปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็มาดูให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ว่าหลักๆหลักๆก็คือตัวนี้นะครับที่สอบถามกันมาเยอะกว่านะครับ <coughs> ตัวนี้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมก็ อธิบายชัดเจนนะครับว่าว่าแบบปกติผมไม่ได้รับซื้อตัวนี้จะอธิบายง่ายนะครับไม่ค่อยซับซ้อนแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะว่า <coughs> ต้องสังเกต ตัวอักษรนะครับ อันนี้จะซับซ้อนกว่านะครับก็เลยเน้นอธิบายตัวนี้นะครับ นี่นะครับสยามมินนะครับรับซื้อนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้พยายามทำคลิปสั้นๆจะไม่ให้เกินสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้ามีเหรียญตรงตาม รายการที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาเลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับกด ท่านท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้แจ้งเตือนไปนะครับนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ